มิเต พาวุหะเต พุทธา มะอาอุ นะโม พุทธายะ เวระทะโย เวระโคนายัง เวระหิงสา เวระทาสี เวระทาสา เวระอิตถิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาหุม สัมปติจฉามิ เพ็งเพ็ง พาพา หาหา เรเร พระคาถาเงินล้านนะ สวดไว้ประจำอาจจะดี เสิร์ชหาที่ไหนก็หาได้ พระคาถาเงินล้าน แต่คนขี้เกียจสวดมันเยอะ เอาเข้ามากันได้แล้วเจ้าทั้งหลายนะ คนละ 9,999 แชร์ จัดของขวัญแล้วตั้งคำถามแล้วกันนะ ถ้าไม่จัดของขวัญถือสละสิทธิ์โดยอัตโนมัติทุกรายการนะ เจ้าทั้งหลาย ไงล่ะ ผลของคนเก่ง คนเก่งด่าพวกอะไรนะ พวกร่างทรงองค์เทพ ด่าพระด่าเจ้า สุดท้ายโดนคดีเละเทะเลยไง โดนฟ้องร้องต้องคดีเยอะแยะเลย คดีเก่าก็มีอยู่แล้วนะ คดีเก่าล้มละลายก็แย่อยู่แล้ว คดีใหม่ก็คดีอะไรอะเยอะแยะไปหมด โดนเนี่ยแหละ วิบากกรรมคนเก่งนะ เราไม่เก่ง ก็เลยไม่โดนวิบากกรรมมาดีที่สุดนะ เข้ามากันได้แล้วเจ้าทั้งหลาย จัดของขวัญเข้ามาคนละ 9,999 แชร์ อย่างที่เล่าอ่ะ <coughs> ไปปีนี้ภัยเศรษฐกิจก็มาใช่ป่ะ แล้วอะไรนะ แม่ย่าบาบาวันก้าบอกอเมริกาจะโดนนิวเคลียร์ ปรากฏไม่ใช่นิวเคลียร์ ไฟเผา LA ทั้งแถบเลย น่าสงสารเหมือนกันนะ ศพเต็มเลยเนี่ย กระดูกเต็มเลย เต็มแทบทุกบ้านเลย บ้านนะ ศพเต็ม LA เลย น่าสงสารนะว่าอยู่ดีๆ ไฟมันเผารอบเลย เผารอบเลย สงสัยสร้างบาปไปเยอะเมืองนี้นะ LA นะ น่าสงสารนะ สร้างบาปไปเยอะ บางทีเนี่ย คนเราเนี่ยมันเลือกไม่ได้นะ บางทีบ้านอยู่ในเขตอะไร เขาเรียกเขตภัยพิบัตินะ เขตภัยพิบัตินะ ขอบคุณนะครับนะ พิมพ์ชื่อเล่นนะตามด้วยคำถามนะครับ มาแล้วหัวใจส้ม ขอบคุณมากนะครับนะ พิมพ์ชื่อเล่นนะตามด้วยคำถาม ชื่ออะไร ลิลี สวัสดีนะ คุณอะไร อีลี อีลี นะ ออ่าง สระอิว ออ่าง สระอิ ลอลิง ลอลิง ลิ ลีลิ นะ ชื่อแปลกๆเหมือนกันนะ เป็นคนประเทศอะไรอ่ะ ไทยหรือเมืองนอกนะ เอาเข้ามากันเร็วเจ้าทั้งหลาย คนละ 9,999 แชร์ จัดของขวัญเข้ามา แล้วเดี๋ยวจะดูให้คนละหนึ่งคำถาม การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ โชคลาภ การเดินทาง ปีนี้เป็นปีงูไฟนะ ภัยมันรอบทิศ ภัยเศรษฐกิจหนึ่ง ภัยเศรษฐกิจหนึ่ง ภัยโรคระบาด อาวุธชีวภาพ ไม่มีใครอยากเจ็บ ไม่มีใครอยากโดนหรอก แต่ว่ามันไอ้นี่ มันลามไปทั่ว